สวัสดีค่ะ มาพบกับกันอีกแล้วนะจ๊ะในรายการของหนึ่งแฟมิลี่ TV วันนี้พามาพอมาเฮ็ดกับคอกหนูที่ที่ผสมพันธุ์ออกมาใหม่เนาะจ้ะ ที่เฮาสิแยกออกมา คือทอ ทอเฮาขยายออก จ้านี่เด้อจ้าเป็นทอที่ว่าบ่มีก้นเฮาสิมาเฮ็ดให้มันมีก้นเนาะจ้ะ คือเฮาต้องไปผสมปูนก่อนแล้วเฮาสิเฮ็ดให้มันมีก้นทอทอซุมนี้เพื่อสิขยาย โตหนุ่มสาวออกมา สิแยะย้ายหนุ่มสาวมาเพื่อผสมพันธุ์กันเนาะจ้ะ จ้านี่ก็กำลังผสมปูนเนาะจ้ะที่ปิดปาก ปิดปิดทอ ก้นมันเพื่อที่ ขยายหนูออกมาเนาะจ้ะ กำลังคนอยู่จ้ะ กำลังคนอยู่นี่คืออ้ายเอ้ยน้องนี่คืออ้ายมาเฮ็ดงานซอยกันเนาะจ้ะ นี่นะจ้ะกำลังผสมอยู่ ผสมบ่ทันได้ได้เข้าที่เครื่องผสมบ่ทันได้พอ บ่ทันได้พอ กำลังผสม ผสม เพื่อสิให้ ผสมเพื่อสิมันได้เข้า พอดีเพื่อเราสิได้เท ส่วนผสมต้องให้มันเท่ากันนะจ๊ะคันบ่เท่ากันมันก็สิอาจสิจับโตบ่ดีเราต้องเฮ็ดส่วนผสมที่มันเท่ากันมันจั่งสิจับโตได้ดีเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะส่วนผสมที่เราได้เต็มที่แล้ว พอดีแล้วส่วนผสมแล้วเราก็เลยเริ่มที่ที่สิตักเทเด้อจ้ะ เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็มาเทผู้น้องผู้อ้ายเพิ่นก็เลิกงานมาแล้วเพิ่นก็มาเทซอยกัน มาเฮ็ดซอยกันเด้อจ้ะ ว่าสิเป็นจั่งใด จ้ะเราก็มาเทเนาะจ้ะเทไว้ อันนี้สิประหยัดต้นทุนหลายกว่าคันเราซื้อเป็นปอกมันแล้วก็แผ่นรองปอกมันมันสิราคาแพงกว่าเนาะจ้ะอันนี้เราก็มาเฮ็ดเบิ่งเพื่อประหยัด เงินของเรา เราก็มาเทเอา เริ่มเฮ็ดแล้วจ้ะ เริ่มเฮ็ด รายละเอียดมัน ผู้เทก็เทไว้ ตักเท อีกผู้หนึ่ง ก็เฮ็ด เวียกหม้องพื้นมันให้ ตัก ปูนที่เราผสมแล้วก็ตัก เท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 ไว้ เป็นกองเป็นกอง ตัวสุดท้ายแล้ว เราก็ ครอบ เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเลย
นี่เด้อจ้ะคือเราลูบแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังลูบ แล้วเราก็เทกองกองไว้ผู้หนึ่งเป็นคนเทกอง อีกผู้หนึ่ง เป็นคนลูบ พื้นล่างมันให้
กินได้คือกัน
นี่เด้อจ้ะอันสุดท้ายแล้วเราก็ปาดหน้ามันให้มันงามเพื่อหนูมันสิบ่ได้ปีนขึ้น สำเร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ สำเร็จตอนค่ำ พอเลิกงานมาก็จั่งพากันมาได้มาเฮ็ด
อ่ะสู้ๆกัน
กำลังใจเพียบนะคะ
เติมน้ำ
กำลังใจเพียบ อ้ายเพิ่นมาซอย กำลังใจเพียบ เสียผู้นี้ฮ้อนหลายแก้เสีย อ้ายก็แก้เสียน้องก็แก้เสียอีกอ้ายผู้หนึ่งบ่ได้แก้ จ้าก็ขอจบคลิปการเทพื้นบ่อหนู โดยประหยัดค่าใช้จ่ายแบบง่ายๆของเฮาเนาะจ้ะเพียงแค่นี้ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนึ่ง แฟมิลี่ TV เลยนะจ๊ะเพื่อเป็น กำลังใจที่สิได้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ